หากใจเธอบอกว่าเรานั้นใช่ สเปคที่เคยคิดไว้มันก็ไม่จำเป็น วันนี้เราจะมาทำนายฝันเกี่ยวกับการฝันเห็นบ้านหลังเก่า มีความหมายว่าอย่างไร ฟังคลิปนี้ ท่านที่กดติดตามขอให้มีโชคลาภกันทุกคนนะครับ บ้านหลังเก่าที่เราฝันถึงนั้นเป็นของใครกัน มีความหมายที่ต่างกัน ดังนี้ ฝันเห็นบ้านหลังเก่าของพ่อแม่ ดวงมีโอกาสที่จะพบเจอเพื่อนบ้านเก่า หรืออาจเจอบุคคลที่เคยคบหากันในช่วงอยู่บ้านหลังเก่านั้นมาก่อน หรือพบคนที่อยู่ในบ้านหลังเก่านั้นที่ไม่เจอกันมานานแล้ว ถ้าฝันเห็นบ้านหลังเก่าของพี่น้อง หรือฝันเห็นบ้านหลังเก่าของญาติของคุณ ดวงคุณมีเกณฑ์ที่จะพบเจอญาติ หรือพี่น้องของคุณที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว แต่ถ้าฝันเห็นบ้านหลังเก่าของปู่ย่าตายาย ดวงของคุณจะอยู่ในตำแหน่งของงาน คุณมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ขึ้นเงินเดือน หากทำธุรกิจก็จะมีคนเชื่อมั่น เชื่อใจในคุณ และบริษัทมากขึ้น เป็นช่วงของขาขึ้น มีคนนับหน้าถือตามากขึ้น แต่ถ้าฝันเห็นบ้านหลังเก่าของคุณเอง มักมาจากความกังวลในอดีต อาจมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ใหม่ หรือทุกอย่างกำลังวนอยู่กับที่เดิม แต่ถ้าฝันเห็นบ้านหลังเก่าของคนอื่น ที่ไม่ใช่ของบุคคลที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น ดวงของคุณไม่ว่าคุณจะตั้งใจทำสิ่งใดไว้ จะต้องอดทนรออีกสักหน่อย ยังไม่สำเร็จทันที ในช่วงนี้จะยังต้องให้เวลากับมันอยู่ ยังไม่สมหวังนะครับ แต่ถ้าฝันเห็นบ้านหลังเก่าไฟไหม้ ให้ระวังคำพูด ระวังอารมณ์โกรธ ระวังอารมณ์รุนแรงของคุณ คำพูดที่แสดงออกไป แม้ว่าจะไม่ตั้งใจ แต่จะทำให้ครอบครัวแตกหัก หรือคนในครอบครัวผิดใจกันได้ ถ้าฝันเห็นบ้านหลังเก่านั้นพัง ให้ระวังเรื่องการมีปากเสียงกับคนในครอบครัวให้มาก ระวังคำพูด คุณอาจจะไม่ได้คิดอะไร ถ้าคุณสะสมบุญมาดี คิดดีทำดี ก็มีโอกาสส่งผลให้มีโชคลาภในช่วงนี้ ดวงด้านการเงินอาจจะติดขัดบ้าง การใช้จ่ายต้องระมัดระวัง อาจก่อหนี้สินได้ ดวงด้านความรักของคุณ หากคุณมีคู่อยู่แล้ว ให้ระวังคำพูดอาจขัดใจกัน หรือว่าเลิกลากันได้อย่างง่ายๆ หรืออาจมีมือที่สามเข้ามาในชีวิตคู่ หากคุณโสดก็จะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เลขมงคลของคุณก็คือ ทั้งนี้การฝันเห็นบ้านหลังเก่ากำลังบ่งบอกให้คุณกลับมาดูแลและสังเกตตนเองให้มากขึ้น หากเปรียบเทียบนิสัยเดิมกับปัจจุบัน สิ่งไหนจะต้องปรับปรุงแก้ไข เราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขเพื่ออนาคตที่ดีได้ อดีตที่ผ่านมาเราแก้ไขไม่ได้ ขอให้ปล่อยวางและลงมือทำในปัจจุบัน เพื่อส่งผลให้อนาคตเป็นดั่งที่คุณตั้งใจไว้ ผม Lucky Man ขอเป็นกำลังใจให้ ฝากกดติดตามกดถูกใจถ้าหากคุณชอบเรื่องการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ